แต่ก่อนไม่ได้คุยนะเราพูดตามความจริงนี่ฉันเสร็จใครจะไปตามเราได้ปะ เราไปคนเดียวหรอ อยู่ในป่าในเขาอย่างมากก็มีโยมติดตามคนหนึ่งเอาบาตรไปส่งเท่านั้น แล้วไปฉันแล้วมีอะไรเศษบาตรเศษแล้วถ้ามันเหลือไม่เหลือ ก็เหลือก็ให้เขากลับบ้านเอาเหลือไป เขาไปล้างบาตรล้างอะไรให้อย่างหนึ่งนะอย่างหนึ่งก็มีคน ข้าวมันเหลือบ้างเศษบ้างแล้วก็ไปไว้ให้นกให้อะไรมันนิดนิด บิณฑบาตบ้านสามสี่หลังคาเรือน แล้วไม่ได้ไปหาหมู่บ้านใหญ่ๆนะ ไปบิณฑบาตได้อะไรมาก็เท่านั้นแหละส่วนมากไม่จะเข้าเปล่าเนี่ย บิณฑเข้าเปล่าเนี่ยในป่า แล้วพอฉันเสร็จแล้วก็ล้างบาตรล้างอะไรเสร็จแล้วก็เอาบาตรซุกเข้าไว้ใต้ ที่นอน แคร่เตียงข้างล่างคือเตียงแคร่นั่นก็ทำร้านนั่น เอาบาตรสอดเข้าไว้นั้นแล้วก็หนีเข้าไปทางกรม เดินกรม อยู่งั้นเคยที่ไปจะว่าหาคุยคนนั้นคนนี้นี่แล้วเท่านั้นแล้ว หรือคุยใครอยู่ในป่าในเขาเราไปหาอย่างนั้นนี่ เพราะฉะนั้นความเคยของเรายังเคยตลอด ไปโน่นพวกเขาก็ลุมมาแล้วยิ่งมาเป็นมหาหรือยิ่งลุมใหญ่หรอก หรือว่าไง ลุมแล้วก็ไม่ลุมด้วยนี่ว่าไง คุ้มเทศแล้ว มายกมาบ้านที่เทศเขาก็เทศฟังเทศเล็กน้อยไม่เทศมากหรอก เทศเราก็ไล่หนีแต่โคกหนีเข้าเขาป่า โน่นบัดกลับเข้ากลับมาพวกท่านสิงท่องอยู่แล้ววัดชุมพ้นนี่ ก็ลูกศิษย์ได้นี่ อยู่กับเรามาจะสลายแล้ว เราหนีเราลักหนีจากมูเนี่ยขโมยหนีเขาป่าเขาพวกนี้ก็ขโมยตามน้ำกินแกงก็หมาเข้าใจไหมหมาดังนี้ยังสูงนั่นเพราะนั่นไปหลายมือแรงยังนั่งติดกินได้ที่สบายอยู่ดิเพราะว่าดังอุ้ยดังดีถึงเอาพวกนี้วะ ไปนั่มไปแล้วไปก็ไปหอดบ้านวานแล้วไปหอดบ้านเขาพัก คือน้ำกินเขาปานนั้นเขาไปเขาท่านไปวันไหนมีแต่คนไปแล้วแล้วคนไปแล้วนี่นะเขานั่มนะ ไปหอดบ้านหันแล้วเขาก็มาลุ่มฟังเทศอีกแล้วคือการนั้นนี่ก็ดี มันก็บอกเทว่าเป็นห้วยจะมาว่าคืออาจารย์มหาบัวแท้หัวล่ะ มาเทว่าเป็นห้วยกันลูกศิษย์เพิ่นไว้เพิ่นว่าอีกแล้ว ต่อจริงต้องกูโลกเอาลูกศิษย์อาจารย์มหาบัวไว้ก็บอกกันแล้ว เฮ้ยว่ากันนั่นที่กันนั่นแล้วมาเทศไม่เป็นเทศเป็นบ่เวลาเทศเป็นป้าโทษสันเปือนปานงัวคูร้อยแล้วก่อนงัวคูร้อยมันเก่งได้แม่นบ่ล่ะ มาเทศบ่เป็นเทศบ่เป็นมาเทศเป็นท้าปานงัวคูร้อยเพิ่นว่า ฟังเทศบ่เทศหลายเทศน้อยน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งไรเขาแต่เขาโคกกำลังเสียดายละเพิ่นว่าดิ หนาวเรื่องมัน เขาอยู่ในป่าในเขาขุดพอเผาศพไปแล้วเขา ไปอยู่ผู้เดียว ในผู้ พ่อหัด เดือนเมษา กลับลงมาผู้เดียวดิมา เดี๋ยวคุณต้องจะดีคุ้มให้ไปสวด หน้า หมอเจริญสิบวชเอ้าว่าเดี๋ยวขึ้นไปสักคนอีก เรื่องนึงแต่ก่อนเป็นงั้นนะไปไหนไปแต่คนเดียวคนเดียวคนเดียว เราไปกับใคร เราคล่องมากถ้าพูดถึงเรื่องการไปการมาของเรานี่ คล่องตัวมากจริงอ่ะเพราะนิสัยเราเป็นงั้นนิสัยไม่มีอึดอัดเป็นนิสัยอย่างนั้นแหละเพราะงั้นเวลามีลูกศิษย์ลูกหามาพวกพระพวกนี้นี้มากอึดอัดเห็นไม่ได้ แล้วประตักจี้เลยจี้เลย ของเราบ่เคยนะคล่องตัวที่สุดอยู่ในผู้อาจารย์เราเคยอยู่เป็นผู้น้อยเราก็เคยเป็นผู้น้อยเป็นยังไงไงปฏิบัติต่อผู้ใหญ่เป็นยังไง เราเคยเป็น เพราะฉะนั้นจึงรู้เรื่องหมด พระเนตรไหนรู้สึกคัดหูคัดตาเรียกมัน เอาแหลกไปแหลกไปเลย นิสัยเราเป็นนิสัยนั่น เป็นนิสัยที่คล่องตัวมาตั้งไหนแต่ไร เป็นว่า หลวงปู่มั่นเพิ่นว่าทางเสือเขายังบ่ลืมเนี่ยเพิ่นว่าเฮา ท่านทำไมจะบ่ลืมว่า เรากับพรรษาแก่แล้วนี่นะธรรมดาก็ต้องให้พระน้อยเขาไปเอาสิ่งเอาของในห้องเพิ่น เพราะเพิ่นเปิดประตูปั๊บที่เฮาจะเข้าก้อนรถปั๊บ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 บ่ว่าอยู่วันไหนเฮาเข้าก้อนขนของออกมาปั๊บปั๊บปั๊บองค์เอาองค์นั่นให้เอานั่นองค์นี้ให้องค์นี้แล้วมันขนเป็นผู้ขนออกมาแล้วยื่นอันนี้ให้องค์นั่นยื่นนั่นให้องค์นั่นบ่ให้ก้าวใกล้กัน องค์ไหนเคยเอาไหนให้เอานั่นเลยเป็นประจำ จนอยู่นั้นเพิ่นมาหลายปีก็หลายปีว่าเนี่ยเพิ่นก็สิคิดจังไดวุ่น พอเปิดประตูไปก็เฮาก็แก้ปัญหาแล้วก็เชื่อเอามาญาติของน้อยๆนี่แม่เลยเว้ย น้อยพวกนี้มันบ่มีข้อวัตรปฏิบัติ อาบัติกินหัวเรามัน ไม่มีข้อวัตรปฏิบัติต่อครูต่ออาจารย์แล้วผู้ใหญ่เรา มาเอาไปหมดทุกอย่างเพิ่นว่าเฮานะเฮาบ่ลืมเด้ เป็นเรื่องมาค่อยยืนเบิ่งดูอะไรขาโตฟังค่อยเบิ่งค่อยแน่สิดอกก็ได้ดอกนั่นว่า แต่นั้นมาเฮาก็บ่เขาห้องเพิ่น แต่ก่อนเฮาเข้าปั๊บก้อนหมู่ก้อนหมู่ก้อนหมู่โลดอย่างก้อนหมู่โลด ทุกอย่างประการสำคัญก็คือว่าหมู่นั้นย่านเพิ่นหลาย ย่านจนกระทั่งจับยังก็บ่ถูกแค่นั้นก็บ่ถูกแล้วก็เกิดต่างๆมันก็รำคาญตาเราด้วย มันเล่าย่านก็ย่านทั้งเราเล่าเรื่องย่านเฮาย่านอยู่แต่ย่านยังมีเหตุมีผลได้ ทั้งย่านกับย่านเก่งทั้งเถียงเพิ่นก็เก่งก็เฮาเนี่ยมาถามครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เคยเป็นลูกศิษย์เพิ่นเว้าตามความจริงเด้เฮาสอบใช่เฮาสืบเรื่องอดีตลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นองค์ไหนองค์ไหนองค์ไหนที่เก่งๆทั้งโต้วาทีกับเพิ่น ทางบ่ได้ดื้ออันเถาะแล้วก็บ่มีผู้ใดสู่ ผีบ้าบัวเนี่ยหรอวะ อันนี้ออริแท้หลวงตาบัวนี่โอ้ มันบ่ลงง่ายๆนี่หรอ คือบ่มันอย่างว่ามันไม่ใช่หัวดื้อนะคืออยากได้เหตุได้ผลจากรู้จริงเห็นจริงทุกอย่างขั้นไหนว่าขั้นยังบ่ลงใจแล้วเอากันอยู่หันแล้วทั้งนั้นเนี่ยขั้นพันไหนลงยอมรับทันทีเลยบ่มีดอกบ่มีอย่างอะไรนี่มาข้าง นี่เป็นอย่างนั้นเป็นนิสัย เพราะงั้นนั่งเถียงเพิ่นได้สบาย แล้วพาเนี่ยกลัวคนกลัวร้าย กลัวอะไรบ่มีเหตุมีผลมีแต่กลัวจับอะไรก็ไม่ถูกมือสั่นอยู่ คือลูกนก ถูกฝนนี่ ให้เล่าถึงสั้นให้มันสั้นข้างในพุ่นว่าให้มาสั้นที่นอกเลยเหรอ ข้างนอกก็แสดงความอุอาจกล้าหาญตามนาทีของเจ้าของจัดอย่างจัดทำแบบปั๊บปั๊บเลย โม่ว่าเป็นสั้นนี่ผู้ย่านย่านนี่ดีย่านจนที่สลกแต่ไรก็มี เฮาก็ย่านทางย่าน ทางกิริยาภายนอกของบ้านของจักนี่เราว่าย่านนะ ทางในก็ย่านนี่แล้วของเพิ่นเป็นผู้มีศีลมีธรรมกันนั่นน่ะบ่ย่านยังไงเว้ย ของเฮาย่านเฮาก็ย่านด้วยความมีศีลมีธรรมย่านด้วยความเคารพเลื่อมใสต่างหากบ่ได้ย่านแบบย่านเสือย่านสร้างแม่นบ่ล่ะ เฮาย่านแบบหิริโอตตัปปะ มีความกลัวความทะลึ่งต่อบาปมีความเก่งความเคารพนับถือแล้วย่านอย่างนั้นต่างหาก เพราะงั้นถึงว่าย่านหลายก็บ่หลายว่า ถ้าว่าหลายมันก็บ่หลาย เนี่ยแมงมันมันยังไหนนี่ไหม เอาลงไปนั้น ไม่ว่าเอาสิ่งเหล่านี้ได้
กราบเรียนถามท่านอาจารย์นะคะ เวลานั่งสมาธิทำไมชอบคิดสัพเพเหระเจ้าคะไม่ทราบว่ามีกุศโลบายอย่างไรคะ
นั่นก็แสดงว่าคุณน่ะมีสติ พอจะทราบเรื่องความเคลื่อนไหวของใจตนเองว่าคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ในเวลาภาวนานะ
เจ้าค่ะ
บางรายแม้แต่ภาวนายังไม่รู้ว่าจิตมันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มี
เจ้าค่ะ
ตามธรรมดาของจิตนั่นน่ะ มันจะคิดทั้งมันอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่มีสติไปจับไปสังเกตดูเราก็ไม่รู้ว่าจิตของเราคิดวุ่นวายเรื่องอะไรต่ออะไรจนกระทั่งมันหนักๆมากระเทือนใจเราถึงจะทราบ ว่าเราคิดเรื่องนั้นเรื่องนั้น ถ้าไม่ถึงกับความ หนักกระเทือนใจถึงขนาดนั้นแล้วก็จะไม่ทราบ ว่าตนคิดอะไรบ้างทั้งที่จิตมันคิดอยู่ตลอดเวลาของมัน นี่คุณก็เหมือนกัน เวลานั่งภาวนาทำไมจิตมันชอบคิดอย่างนั้นนี่เวลาไม่นั่งภาวนามันก็ชอบคิดเหมือนกันนะแต่คุณไม่มีสติคุณไม่รู้เวลามันคิดนี่คุณมานั่งภาวนาคุณมีสติคุณจึงรู้ว่ามันคิดอย่างนั้นนี่จึงได้ชมคุณว่าดีคุณยังรู้เวลานั่งภาวนาแล้วรู้ว่าจิตคิดเรื่องนั้นนี่นะบางรายมันนั่งมันก็ไม่รู้ด้วยนะมันทั้งขึ้นทั้งล่องว่า เข้าใจไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
ก็เป็นอย่างนั้นนี่ จะไม่มันคิดยังไงก็ไม่ใช่คนตาย
เจ้าค่ะ
คิดเรื่องใดก็ให้รักษาสิ
เจ้าค่ะ
มันจะคิดในทางไม่ดีก็รักษาแล้วมันระวังอย่าให้มันคิดมันคิดในทางที่ดีเสริมในทางที่ดีเช่นพุทโธพุทโธเอาคิดไปบอกงั้นเลยนะ
เจ้าค่ะ
คิดเรื่องไม่ดีไม่งามอย่าคิดเรื่องนี้เหลวไหลเราเคยคิดมามากต่อมากแล้วไม่ได้เป็นของดีของดีอะไรยิ่งกว่า คำว่าพุทโธธัมโมสังโฆเอาคิดตรงนี้เนี่ยสิ่งมันดีนี่นะบอกเจ้าของนั้นนะ
เจ้าค่ะ
มีความเข้าใจป่ะล่ะที่พูดนี่
ยังแปลกใจตัวเองนะเจ้าค่ะว่าทำไมจะต้องนั่งแล้วจะต้องคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้คิดอยู่
ไม่ใช่ว่านั่งมันคิดยืนมันก็คิดนอนมันก็คิดเว้นแต่หลับเดินมันก็คิด ภาวนามันก็คิดไม่ภาวนามันก็คิดเป็นแต่เพียงว่าเราไม่มีสติ สังเกตรู้เท่านั้นเองถ้ามีสติมันก็รู้ทั้งมันยืนมันเดินมันนั่งมันนอนคิด ภาวนามันคิดก็รู้ นั่นจึงว่าคนรักษาจิต มีสติแล้วรู้ความเคลื่อนไหวของใจถ้ามีแล้ววันนี้ค่ำก็ไม่รู้จนกระทั่งมันโกยผลมาเป็นฟืนไฟเผาเจ้าของอยู่ถึงกับจะสลบสลายไปนั่น ก็ยังไม่รู้โทษของมันอีก เพราะมันคิดนี้ จนกระทั่งเผาเจ้าของจะเป็นฟืนเป็นไฟเป็นเถ้าเป็นถ่านไปแล้วยังไม่รู้โทษของมัน นี่ก็เหลือเกินนะ อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะใครๆก็ดีมันคิดไม่ดีให้หยุด จะคิดเรื่องผู้ใดก็ตามถ้าไปคิดเรื่องเขาแล้วเกิดความร้อนจากตัวเองแล้วให้หยุดทันทีนี่คือความไม่ถูก เรื่องมันผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ปีกี่เดือนเรามาปรุงขึ้นเดี๋ยวนั้นมาอุ่นขึ้นเดี๋ยวนั้นแล้วก็มาเผาเจ้าของเดี๋ยวนั้นให้ระงับเดี๋ยวนั้นเลยความคิดอย่างนี้ไม่เป็นมงคลหยุดเสีย เอาความคิดที่เป็นมงคลเข้ามาคิดแทนนั่นถึงเดียวเป็นคนฉลาดรักษาเจ้าของรับผิดชอบเจ้าของ อะไรจะไปเร็วยิ่งกว่าจิตเพราะฉะนั้นเวลาฝึกได้แล้วมันถึงรวดเร็วที่สุดเลย นี่ก็เคยพูดให้ฟังไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เวลาสิ่ง แทรกซึมที่มันฝังอยู่ภายในจิตใจนั้นมีมากๆมันเป็นส่วนยาพิษ นะศัพท์ของธรรมะท่านให้ชื่อกิเลสคำเป็นคำรวมๆคือเป็นสิ่งเป็นพิษนั่นแหละพูดง่ายๆสิ่งเป็นพิษต่อจิตใจ นี่ถ้า ปกติของมันน่ะมันจะคล่องตัว ในการทำงานบนหัวใจคนบนหัวใจสัตว์ มันจะคิดอะไรมันคิดได้อย่างรวดเร็ว แต่มันคิดเรื่องของกิเลสคิดเรื่องของฟืนของไฟนะของสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย มันคิดได้อย่างคล่องตัวรวดเร็วที่สุดไม่มีอะไรเกิน กิเลสที่เอาจิตเป็นเครื่องมือใช้คิด มันถึงรวดเร็ว ทีนี้เวลาเราฝึกมาโดยลำดับลำดาจนกระทั่งถึง สิ่งที่เป็นข้าศึกทั้งหลายนี้อ่อนตัวลงอ่อนตัวลงถึงกับว่าหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจเลย ทีนี้เอาที่ตั้งแต่เริ่มกิเลสอ่อนตัวลงธรรมะก็เคลื่อนไหวได้เร็วอย่างเหมือนกันนั่นตั้งแต่ก่อนกิเลสมันเคลื่อนไหวได้เร็วที่สุดธรรมะติกระดิกไม่ได้ มันถูกมันเหยียบย่ำทำลายออก นั้นต่อมาคือขาดมากๆเข้ามากเข้ามาเข้ากำลังของทางด้านธรรมะนี้มีขึ้นสติดีขึ้นปัญญาดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนี่ กิเลสก็ช้าลงพอกิเลสขยับเท่านี้ทันแล้วพอกิเลสขยับเท่านี้ทันแล้วนอกจากทันแล้วยังไม่แล้วฆ่าแล้วฆ่าแล้วนั่นฟังสิ ทันแล้วยังไม่แล้วฆ่าด้วยฆ่าด้วยมันจะเอากิเลสมาจากไหนมันมาเกิดอยู่นั่งไหนมันก็พังไปเหมือนกัน ตั้งแต่คนตั้งแต่สัตว์มีโคตรมีแส้ฆ่าไปฆ่ามามันก็หมดโคตรหมดแส้ได้ใช่ไหมนี่กิเลสมันจะมีโคตรมีแส้มาจากไหนก็มาเถอะถ้าลงฆ่าไม่ถอยแล้วมันก็ตายเหมือนกันเลยเข้าใจไหมล่ะนั่นที่จะขี้เกียจฆ่ามันนะถ้าฆ่าลูกมันแล้วแม่มันยังช่างเถอะแม่มันว่าเดี๋ยวว่านั่นแม่นะมันจะออกลูกมาอีกมาเอาเราอีกนะแล้วฆ่าหมดทั้งโคตรมันเลยนะ ให้มันเหลือ ทีนี้เมื่อ กิเลสมันหมดไปแล้วยังเหลือแต่จิตล้วนๆธรรมล้วนๆแล้วทีนี้กระดิกก็มีแต่เรื่องของอรรถของธรรมขึ้นกิเลสไม่มีจะมากระดิกเพราะอะไรเพราะมันหมดแล้วนั่นทีแรกมันก็อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงเมื่ออ่อนลงไปแล้วฆ่าแหลกไปหมดไม่มีเลยเหลือแล้วทีนี้มีแต่ธรรมะเท่านั้นแหละแสดงตัวเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างพระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายลวดลายท่านแสดงทั้งหมดมีแต่ธรรมล้วนๆ จะเป็นกิริยาท่าทางเผ็ดร้อนขนาดไหนก็เถอะจะไม่มีกิเลสเข้าไปแฝงแม้นิดหนึ่งเลยเพราะอะไรเพราะมันไม่มีในหัวใจท่าน ก็มีแต่กิริยาของขันธ์ขันธ์อันนี้เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือได้ทั้งสองอย่าง หนึ่งเป็นเครื่องมือของกิเลสเมื่อเวลากิเลสมีอำนาจกิเลสเอาอันนี้ไปเป็นเครื่องมือทำความชั่วช้าเรามองหลายเข้าใจ ทีนี้เวลากิเลสมันหมดไปหมดไปจนกระทั่งกิเลสมันแหลกไม่มีอะไรเหลือแล้ว เครื่องอันมืออวัยวะของเราทุกส่วนนี้ก็เป็นเครื่องมือของธรรมที่นี่ ธรรมแล้วท่านเอาอันนี้เราไปเป็นเครื่องมือประกาศศาสนาอย่างพระพุทธเจ้าของเราสอนโลกว่าไง ไม่เอาธาตุขันธ์ไปสอนจะเอาอะไรไปสอน ประกาศศาสนาว่าการสั่งสอนสัตว์โลกทั้งหลายนี้ตั้งแต่เอาขันธ์นี้เป็นเครื่องมือแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ยึดนะผู้บริสุทธิ์ เมื่อเรารู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วกิเลสก็ขาดสะบั้นลงไปจากใจแล้วก็มีแต่ ขันธ์ห้าเป็นเครื่องมือของธรรมเท่านั้น แล้วท่านก็ไม่ยึดในขันธ์ นี้จะแสดงหนักเบามากน้อยก็เช่นเดียวกับกิเลสมันแสดงตามความต้องการของมันที่เห็นว่ามันชอบใจแต่นี้เรื่องธรรมอันใดที่เป็นคุณงามความดีอันใดที่เป็นสิริมงคลอันใดที่ควรจะเด็ดจะเดี่ยวเพื่อผลมากอานิสงส์มากท่านจะกิริยาท่านจะแสดงมาเต็มเหนียวเลยการแนะนำสั่งสอนอรรถธรรมก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นหนักเบามากน้อยหรือเผ็ดร้อนขนาดไหนจะมีแต่เรื่องพลังของธรรมออกมาล้วนๆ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 กิเลสไม่มีแม้นิดหนึ่งเม็ดหินเม็ดทรายไม่มีเพราะมันตายหมดแล้วนั่นเข้าใจไหมล่ะ ก็มีแต่กิริยาของธรรมพลังของธรรมที่ผลักดันออกมาให้ร่างกายของเรานี่เป็นเครื่องมือที่ทำงานนี้ทำไปตามพลังของธรรมเมื่อธรรมมีพลังมากกิริยาก็เข้มข้นกิริยาก็เข้มข้นเข้าใจไหมล่ะ เมื่อละว่าเวลาก็ได้วุ้ย เนี่ยได้ หูต้องร้อยหูนี่ปากนี่ปากเดียวว่า มันก็ไว้ไหน ยังไงล่ะพูดอะไรบ้างเข้าใจไหมล่ะพูดอะไรบ้าง เพราะเข้าใจจะบอกนี่แหละเข้าใจป่ะ ต้องให้เข้าใจที่เป็นร้อยเอกเนี่ยไม่เข้าใจไม่ได้ กลับไปแล้วจะให้อีหนูหวดเอานะด้วยบอกนะ แล้วว่ามาฟังเทศฟังธรรมไม่เข้าใจเลยต้องเข้าใจ แล้วอย่าลืม ธรรมะเนี่ย เป็นเครื่องประกันหรือเป็นเกราะกำบังเราได้ทุกด้านทุกทาง ธรรมะเป็นของสำคัญมากจะเป็นคนจนคนมีคนโง่คนฉลาดขอให้มีธรรมเป็นเครื่อง พยุงใจเถอะคนเรา โง่ก็โง่น่าดูน่าชมน่ารักน่าสงสารเนี่ยฉลาดก็ฉลาดน่าเคารพบูชาจะเป็นคนมั่งมีสีสุขขนาดไหนก็ตามน่าเทิดทูนถ้ามีธรรมเนี่ยหากจะแสดงตั้งแต่เรื่องที่จะเป็นมงคลแก่คนทั้งนั้น ผู้มีธรรม นำออกแสดงเป็นผลเป็นประโยชน์แก่คน คนจนก็น่าดูน่าสงสาร คนมั่งมีก็น่าเคารพบูชาน่าอนุโมทนาสรรเสริญเนี่ย ถ้ามีธรรมเป็น เครื่องพยุงใจ และใจนั่นแหละเป็นผู้ที่จะสั่งงานสั่งการทั้งหลายเกี่ยวกับวัตถุเงินทองเข้าของที่เรามีมากน้อยใช่ไหมล่ะที่จะไปช่วยสงเคราะห์โลกขนาดไหนขนาดไหนใจเป็นผู้ฉลาดด้วยอรรถด้วยธรรมนี่แหละจะนำไปปฏิบัติ นำสิ่งเหล่านี้ไป ทำประโยชน์แก่โลกด้วยความราบรื่นดีงามที่น่าดูที่สุดเลย ถ้าไม่มีธรรมแล้วโอ้ยอย่างว่านะ ส่วนมากมันก็ไม่พ้นมาเป็นอันตรายแก่ตัวเองก่อนอื่น คนอย่างคนที่มั่งมีเงินมากๆนี่มันลืมตัวนั่น ลืมตัวแล้วทุกอย่างมันจะทำไปได้ว่าถือว่าตัวมีเงินโดยไม่คำนึงว่าอันนั้นมันผิดอันนี้มันถูกไม่ได้คำนึงเอาแต่ความอยากเป็นมานั่นละมันเสียได้คนเราลืมตัวตรงนั้นเพราะไม่มีธรรมนั่นถ้ามีธรรมแล้วไม่ลืมตัว อันใดที่เป็นประโยชน์แล้วทำอะไรไม่เป็นประโยชน์หยุดทันทีทันทีเลย อย่างนั้นเนี่ยอะไรที่จะให้พรนะ เทศมากแล้วสองกันสามกัน <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติอระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง หมู่ชาติก็ได้พูดให้ฟังแล้วเรื่องไปมอบรถโรงพยาบาลเขามอบเรียบร้อยแล้ว โอ้ตั้งหลายเดือนสั่งกว่าจะมาถึง ผมมอบเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าวานนี้ที่ไปโรงพยาบาล มอบแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอ้เป็นของเรียกว่าดีเยี่ยมแล้วชาวเองเป็นคนพูดว่าอย่างนี้ไม่มี ไม่ว่าในโรงพยาบาลไหนไหนในเมืองไทยเราเพราะเขาห้ามเด็ดขาดไม่ให้ส่ง รถอย่างนี้มาเขาจะต้องให้มาประกอบในเมืองไทย ว่างั้นนะอันนี้เอามาประกอบเมืองนอกเสร็จหมดเรียบร้อยสมบูรณ์เต็มที่แล้วส่งมาเลย ครบหมดเลยเพราะฉะนั้นจึงว่าไม่มีแต่ดร.ชาวแล้วพูดเองก็เราไม่เคยเห็นนี่เราก็เชื่อเขาเคยนั่นแหละบอกไม่มีไม่ว่าจะโรงพยาบาลใดก็ตามมัน มีคันเดียวนี้เท่านั้นนะแล้วมันก็แปลก มันเข้ามาได้ยังไงวะงั้น แล้วเวลาผมไปพูดกับผมก็พูดตรงๆแล้วก็ เอาหน้าท่านอาจารย์เราไปขายเลย <laughs> ไม่ว่าเข้ากระทรวงไหนก็บอกงั้น เข้ากระทรวงไหนผมก็เอาหน้าท่านอาจารย์ไปขายเลยเขาก็อนุญาตให้เลยแล้วก็เอาเข้ามาแบบนี้เลยทั้งที่ เขาเอาเข้ามาไม่ได้หรอกเมืองไทยเอามาไม่ได้ว่างั้น กฎหมายห้ามขาดเลยแล้วเรามันเอามาได้ยังไงแล้วผมก็แปลกเหมือนกันนะ
บารมีหลวงตา
เมื่อวานนี่ก็พูดอยู่ ที่ ฮะ
บารมีหลวงตา
ไม่เกิดพี่มุเจ้าหุ่นแล้วมุเจ้าผมต้องหักซอยมาข่อยมีอย่างมีแต่อัน อย่างหลวงตาน้อยหันหมีส่วนตัว ไม่ได้นายยังข่อยมีแต่น้อยหันหมีอย่างเดียวเงินก็มีแต่เงินลูกศิษย์ลูกหานะ
มาตรฐานนะเจ้าค่ะ
มาตรฐานทุกอย่าง เป็นพวกหมอที่เขามาดูวานนี้เขาก็บอกว่าทั้งหมดนี้ยังทางนี้ยังไม่สามารถยังไม่มีปัญญาที่จะใช้ได้ให้ได้รับประโยชน์ทั่วถึงตามที่มันมีอยู่มันจะต้องใช้ไปด้วยไปด้วยศึกษาไปด้วยตลอดไปครับ เพราะมันมีครบจริงๆนี่
500,000 เลยเจ้าค่ะรถ
500,000นี่เฉพาะรถยนต์นะส่วนค่าภาษีนั่นเรียกว่างด ลดงดหมดเลยเว้นยกเว้นหมดเลย ไม่ได้เสียสักตังค์อ่ะ ถ้าเสียมันก็โอ้โหฟังเขาว่ามันขึ้น600อะไร600% มันเท่าไหร่มันเท่าไหร่ล้านนะ
3 ล้าน
เนอะ
3
ก็นั่นสิฟังสิธรรมดามันก็ต้อง3 ล้านแต่นี่ไม่ได้เสียละ พอดีพอพูดนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทั้งผู้อำนวยการทั้งพัญญาผู้อำนวยการเข้ามาพูดออดนั่นออดนี่โทเก่งนะไม่ใช่เล่นกันนะคารมเก่งเอาเงินแสนไปได้สบายนะ
หรือว่าหลวงตาใจอ่อน <laughs> เขาก็อ่อนเอา
อ้าวเราเอาเหตุผลนี้จะว่าอ่อนหรือแข็งเราฟังเหตุผลนี้เหตุผลเป็นของสำคัญจะทำสิมาอ่อนเขาคือนี่บ่ได้หรอกกับหลวงตาบัวนี่มาอ่อนเฉยๆให้นะผลไม่ได้ยามาอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ตีเท่านั้น อันนี้มีเหตุมีผล มาพูดถึงเรื่อง
ผู้รับมอบก็ปลื้มใจแย่เลยนะเจ้าค่ะผู้ที่รับมอบก็ปลื้มใจดีใจแย่
ฮะ ปลื้มใจเลยเนี่ยเพราะมันดีจริงๆก็คิดว่าฟังแต่ว่าดรชาวพูดเองนะบอกว่าไม่มีรถยนต์อย่างนี้ในเมืองไทยไม่ว่าโรงพยาบาลไหนไม่มีว่างั้นเลย เพราะเขาห้ามเด็ดขาดกฎหมายข้อนี้ห้ามเด็ดขาดเลย แต่นี่ของท่านอาจารย์มีมาได้ยังไงนี่ที่ว่าไปละไม่ได้ยังไงก็ลูกศิษย์นั่นแหละแล้วก็ว่าโอ้ยผมเหมือนกับโลกเขาทั่วไปมันจะได้เรื่องอะไรวะกันก็ต้องยกบารมีให้ท่านอาจารย์นะยกลูกศิษย์นั่นแหละนะ
พูดจริงๆเลยเจ้าค่ะบารมีของท่านแท้ๆเลย
เพราะว่ามัน เอาแต่แล้วก็พูดถึงเรื่อง
ที่จะได้ช่วยประชาชน
เราก็พูดถึงเรื่อง ก็ทราบว่าที่นี่ มีมูลนิธิด้วยใช่ไหมเราถามเพราะได้ทราบร้านที่ดิธรรมบอกว่าทางโน้นเขาพยายามหามูลนิธิให้โรงพยาบาลนี้ ว่ามีว่างั้นเมื่อเราถามเขาบอกว่ามีเท่าไหร่แล้ววะ ว่ามี1,400,000นะ แล้วเขาก็ถามเรา เรื่องว่าโรงพยาบาลโน้นว่าหลวงพ่อได้หาให้ใช่ไหมบอกเราก็บอกว่าใช่ งั้นได้เท่าไหร่แล้วบอก ได้1,600,000กว่าแล้วบอก โอ้ทางนี้ได้1,400,000กว่าถ้าได้มากกว่านี้สักหน่อยก็จะดีกว่านั่นเห็นไหมล่ะ เขาแยกเข้ามาตรงนั้นเลยล่ะ แล้วจะเอาเท่าไหร่แล้วก็แล้วแต่เรา จะเมตตาแล้วทั้งนั้นเอาให้100,000นะวะแล้วเอาขึ้นจะขยับขึ้นไป15เสียวะทางโน้น16ทางนี้15ไม่เป็นไรทางโน้นเป็นพี่ทางนี้เป็นน้องกันแล้วกันเราบอก <laughs> แล้วพอพูดเสร็จแล้วมีคนหนึ่งมาพูดอีกนะอ้าวของเราก็ได้15นะทางนั้นนะพอเราลั่นคำให้แล้วนะเราก็ได้15แล้วนี่เมื่อหลวงพ่อก็มาเมื่อเป็น16นั่นก็เท่ากันโอ้ถ้าอย่างนี้เราถ้าเราทราบนี้เราจะไม่ให้เลยนะเราก็ว่างั้น <laughs> พูดเราพูดตลกก็เฉยแหละถ้าเราทราบนี้เราไม่ให้เลยนะวะ สุดท้ายก็ดูว่าจะ16ด้วยกันนะ หรือมัน16ด้วยกัน ที่16คือว่า16 แสน
ค่ะ
ล้านหก
เจ้าค่ะ
ล้านหกเท่ากัน
ของทางโน้นเรา1,600,000กว่าแล้ว1,640,000ได้
อ๋อ
อันนี้ล้านหก อันนี้เป็นทางพวกพ่อค้าพวกสมาคมต่างๆเขาช่วยนะ เขา มีหลายคนช่วยกันแต่ของเรานี่เป็นเราขอคนเดียวปากเดียวขอจับกับลูกศิษย์ลูกหาเลยเอามาเข้าเป็นกองทุนพร้อมกันกับสร้างโรงพยาบาลตึกโรงพยาบาลนี่นะพอตึกโรงพยาบาลเสร็จอันนี้ก็เสร็จไปพร้อมกันเลย
เจ้าค่ะ เงินทุนฉุกเฉินกับมูลนิธินี่ต่างกันใช่ไหมเจ้าคะ
ทางการเงินทุนฉุกเฉินนี้เราได้ให้แต่ก่อนมัน400,000แล้วเมื่อ2-3 วันนี้ไปให้อีก100,000เป็น500,000แต่เขาก็ได้จ่ายไปหมดรู้ว่าเป็นไปแล้ว200,000แล้วนะ
เจ้าค่ะ
ถามเขาว่านั่นมันยังเหลืออยู่200,000เราได้ให้อีก100,000 ตอนที่เราไปประมาณสักอาทิตย์กว่ามั้งไปโรงพยาบาลอย่างนั้นเราไปที่ไหนเป็นเหตุที่นั่นน่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันทักเป็น <laughs> ที่ตั้งแต่หมอโรงพยาบาลต่างๆนะเขาไม่เคยเห็นหน้าเลยเขายังมาแล้วมาได้ไงไม่เพียงไม่เคยเห็นกันมาเราก็ได้ยินชื่อยินเสียงแล้วมาตามชื่อแล้วว่าแล้วก็ว่าเรามาว่าสิมาขอนั้นขอนี่อ๋อขอก็จะให้ก็ว่าให้เลย แล้วตกลงก็ให้ด่าไปเลยเดี๋ยวนี้นะ ทางนี้ก็ให้ทางนู้นก็ให้เรื่อยๆแล้ว แต่ทางโรงพยาบาล สร้างคอมนั่นให้หมอเขาทางโรงพยาบาลเขาสั่งเอง เครื่องอะไรก็ตุ้นหัวใจอะไร ส่วนเครื่องอันนี้เครื่องวัดเครื่องตรวจ เลือด ตรวจอะไรน้ำตาลในเลือดหรืออะไรที่เขาพูดนั่นน่ะและไตเหล่านี้ เขามาขอให้เราเป็นคนสั่งเราก็เลยถ้างั้นจะจัดการเองเนาะจัดการก็คือว่าเราไปมอบให้โรงพยาบาลนั้นอุดรได้ไปจัดการให้นั่นเราไม่จัด <laughs> ไปมอบให้ผู้อำนวยการจัดให้และในนามของเราว่าเป็นผู้จ่ายเงิน ทั้งสองเนี่ยเราจะจ่ายให้เราบอก แต่ก็ยังไม่ได้ทราบราคามันหาจะทราบนะ อะไรนะ